กู
Uh,
ฮะ
uh.
ผู้กันแท้หน้า
Oi. Kuhhaus.
งูงูเฮางูงูเฮาคู่คนแท้หน้า
Barack.
หมูป่าหมูป่ามันอยู่มองหันโอ้ยเจ้าโฟลออกอีหยังอีกของเรื่องข่อยบ่อยสาธิต
Ich weiß, ich weiß, du verstehst alles, was ich sage.
กู
Alles.
เราเราเราบ่ได้ซื้อแดดเราซื้อสาธิต
Oi! Oh!
โอ้ไงง่องวะไงง่องครับ ไงง่อง
Satit, alles gut?
อันนี้กู
Oh, oh. Wo fahren wir hin?
มีไงกูดเนาะ
Oi, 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 oi.
โอ๊ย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 
Geht ja auch so wie mir, ne?
กินบ่สู้บกมี่เนาะ เขาถามมากินอยู่บ่สู้บกมี่เจ้าก็ตอบเราไปที่ล่ะ
ไม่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  no no no
No,
No, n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 o.
no, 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 no. Ja!
Ich liebe dich.
Ich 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 bin
Ja!
แก้วแก้ว
ปาด
ยังก็ติดต่อสาวเยอรมันหน่อยเนี่ยที่บ่
เราว่า เราว่าภาษาเยอรมันเทคเดียวผ่านเลยเด้อไอ้สาธิตเนี่ย
เออ เออ
อีหลี
เขาบอกว่าติดต่อสาวเยอรมันให้พี่สาธิตหน่อยบอก
เอาอีกเท่านึงอีกเท่านึง
อ่า
Ich liebe dich.
Ich bin
แก้ว
อ่า
Super!
ซุปเปอร์
ใช่ป่ะ
เออ
เดินตัว
ฉลาม
Willst du mit mir schlafen?
เจ้านอนน้ำข่อยได้บ่ประมาณเนี้ย
แล้ว
เออเจ้าต้องไปบอกคำนี้กับผู้สาวอืม
เออ ผมรักคุณมาจากไหน
Ich liebe dich เร็ว
Ich ich liebe dich.
เออ
Super!
เยี่ยม
Perfekt!
สุดยอด
เอานั่งนั่งตรงนี้ก่อนเซตตีฮี
เอ็ดเอ็ด
เซตฮีวะเซตฮีแน่นอนครับ
เอ็ดเอ็ดดี
เซตตีฮี
มันแปลเป็นยังไงบ้าง
แปลว่านางลงเดี๋ยวนี้นางลงนี้อืมนางลง
เออ นี่สาธิตเรียนภาษาอยู่นะครับกำลังจะจีบสาวเยอรมันนะครับเซตฮี
เซตตีฮี
แต่ว่าอยู่เซตฮี
เอ็ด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 ดี
Ich liebe dich.
เอ็ดดี
เออ
Yes.
Super.
ไม่ใช่
แน่นอนครับสิได้สาวเยอรมันเหรอเด้นี่จังหน่อยนี่
วะจังหน่อยควงมาเนี่ยวาย
น้องนางกูดาว
ผู้สาว
เออใช่ล่ะ
เอินเอินเอินหันมาทางนี้
ดาว
เออไหนผู้สาวไหนสาว
ดาว
เออ
แล้วอีกรีบดีกว่าเขาอีกรีบดี
ใจร้ายเลย
เอ็ดดี
เออ